เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 13 มกราคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยชุดU23 ปี พร้อมดวลกับทุกทีมในเอเชียในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยชุดU23 ปีภายใต้การดูแลของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะฮะและการนำทัพมาโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะมีภารกิจใหญ่สำคัญในปีนี้ในศึกฟุตบอล AFC U23 ปีเอเชียนคัพ 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน จะมีการแข่งขันในช่วงเดือนมิถุนายน เมื่อถึงตอนนั้นทีมชาติไทยจะสามารถเรียกตัวผู้เล่นชุดหลักเข้าสู่ทีมได้ทั้งหมดในครั้งนี้ โดยที่ทางต้นสังกัดจะต้องปล่อยตัวผู้เล่นเข้าร่วมทัพช้างศึก โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเป็นการเปิดโฉม 11 ตัวจริงทีมชาติไทย ชุดU23 ปีรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน พร้อมดวลทุกทีมในเอเชีย ภายใต้ระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่ผู้รักษาประตู เกียรติพล อุดม จากทางราชประชา FC ไทย ส่วนกองหลังก็จะเป็นแบ็คขวานิโคลัส มิเคลสัน จากทางโอเดนเซ่ BK เดนมาร์ก เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นโจทานเข็มดี จากทางโอเดนเซ่ BK เดนมาร์ก อีกคนก็จะเป็นกฤษดากาแมนจากทางชลบุรี FC จากทางไทย และแบ็กซ้ายก็จะเป็นเอริกคาวจากทาง AGF อาฮุชจากทางเดนมาร์กในครั้งนี้ ส่วนกองกลางก็จะเป็นริมเส้นฝั่งขวาจะให้เอกนิษฐ์ปัญญา จากทางเชียงรายยูไนเต็ด เซนเตอร์มิดฟิลด์จะเป็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากทางเวเลสซิตี้และก็ชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชจากทางเอสเซริลส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายจะให้สุพนัทเหมือนตาจากทางบุรีรัมย์ส่วนหน้าต่ำนั้นจะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิสจากทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดอังกฤษ และกองหน้าจะเป็นเจ้าหนูจูดสุนทรัพย์เบลจากเชลซีอังกฤษนั่นครับ โอ้โห ชุดนี้บอกได้เลยว่าเจอได้ทุกทีมนะฮะ ไม่ต้องกลัวใครเลยหน้าไหนนะครับผมสุดยอดจริงทีมชาติไทย ชุดนี้แต่ไม่รู้จะได้เต็ม full team ไหมต้องรอลุ้นกันต่อไป ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดU23 ปีกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ย้อนรอยคำพูดของไมเคิลโอเว่นถึงทีมชาติไทย ก่อนจะประกาศแชมป์นับเป็นกระแสที่ฮือฮาเป็นอย่างมากสำหรับทางไมเคิลโอเว่นกองหน้าชื่อดังของโลก อดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษ ที่ได้ออกมาทำนายผลการแข่งขันฟุตบอล AFF ซูซูกิคัพ 2020 มาว่า ทีมชาติไทยคือทีมที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ในปีนี้ ก่อนที่ทุกอย่างจะเป็นไปตามคำทำนายของพ่อหมอไมเคิลโอเว่นซึ่งทีมชาติไทยก็สามารถผงาดคว้าแชมป์ AFF คัพ 2020 ได้จริงๆ ซึ่งระหว่างที่ช่วงที่ฟุตบอล AFF คัพ 2020 กำลังแข่งขันกันอยู่นั้น พ่อหมอไมเคิลโอเว่นคนนี้ก็ได้ออกมาตอบคำถามของจอห์นดุกผู้สื่อข่าวชื่อดังทางช่อง Fox Sports โดยอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษให้ความเห็นบอกว่าทีมชาติไทยนั้นจะเป็นทีมที่สามารถคว้าแชมป์ในการแข่งขัน AFF Suzuki Cup 2020 ในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน สุดท้ายผลก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ทีมชาติไทยผ่านรอบแบ่งกลุ่มฐานะแชมป์กลุ่ม A ก่อนจะไปเจอกับทางเวียดนามในรอบรองชนะเลิศ สุดท้ายทีมชาติไทยเอาชนะไปด้วยผลสกอร์รวม 2-0 ซึ่งทะลุเข้าชิงชนะเลิศกับทางอินโดนีเซีย ที่นำทัพมาโดยชินตายัง โดยทีมชาติไทยเอาชนะผลรวมนะฮะ 6-2 ผงาดคว้าแชมป์ไปได้ในท้ายที่สุดชนิดแบบไร้พ่ายในครั้งนี้ สำหรับทางไมเคิล โอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษชื่อดังระดับโลก เคยผ่านการเล่นกับทางสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูล มาดริด และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วนะผมเป็นว่างานนี้พูดถึงพ่อหมอที่ทำนายเอาไว้อย่างแม่นยำนะฮะว่าไทยนั้นจะสามารถเป็นแชมป์ในปีนี้ได้จริงๆด้วย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟอร์มเจ๋งนัดชิงทีมชาติไทย 3 ทีมเคลีกยื่นคว้าตัวในครั้งนี้ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของทางอินโดนีเซียอย่างทาง ID Time นะฮะตีข่าวใหญ่ว่าทีมสโมสรเคลีกจ่อคว้าตัวปราตามาอาหารแบ็กซ้ายจอมทุ่มไกลคนนี้ โดยปราตามาอาหารสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอล AFF Cup 2020 โดยเฉพาะในเกมนัดชิงชนะเลิศกับทางทีมชาติไทย เขาคนนี้ได้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น มีความสามารถพิเศษในจังหวะทุ่มไกล แต่ละครั้งทำเอามีลุ้นได้ประตูเลยนะ ซึ่งแดยองฮาน่าซิติเซนสโมสรจากทางเคลิก 2 ในเกาหลีใต้ กลายเป็นทีมล่าสุดที่สนใจจะคว้าตัวปราตามาอาหารทำให้ตอนนี้มีถึง 3 สโมสรจากทางเคลีกเกาหลีใต้ที่ให้ความสนใจในดาวรุ่งจอมทุ่มไกลรายนี้ ประกอบไปด้วยซองนาม FC กียองนำและก็แดยองฮาน่าซิติเซนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ใครแฟนพวกเขานะผมก็ตามดูตามชมต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สะเทือนอาเซียน SP จ่อคว้าบินรีเกตแก้วพรหมพรมาร่วมทัพ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ในมาเลเซียตีข่าวมาว่าสีปาหัง FC เร่งปิดดีลบินรีเกตแก้วพรหมพรดาวรุ่งจากทางลีกฝรั่งเศส โดยการรายงานจากสื่อมาเลเซียระบุเลยว่าสีปะหัง FC ทีมในมาเลเซียซูเปอร์ลีกกำลังเร่งพยายามอย่างหนักที่จะปิดดีลคว้าตัวบินรีเกตแก้วพรหมพรกองหน้าทีมชาติลาวเข้าสู่ทีมให้จนได้ในรายการนี้ โดยกองหน้าทีมชาติลาววัย 11 ปีเพิ่งจะยุตินะฮะเส้นทางกับสโมสรเดิม USL ดันเคิร์ตในลีกเดอร์ของฝรั่งเศสทำไมตอนนี้เขาสามารถที่จะย้ายไปร่วมทีมใดก็ได้ในตอนนี้ สำหรับทางบิลลี่เกตแก้วพรหมพรนั้นผ่านประสบการณ์การค้าแข่งกับทีมดังในลีกของฝรั่งเศส อย่างทางสตาร์บูช อองเช่ โอแซ และก็ USL ดันเคิร์กทีมล่าสุดในครั้งนี้ เขาเคยผ่านการลงสนามให้กับทางลีกเอิงฝรั่งเศส ในลีกสูงสุดของฝรั่งเศสมาแล้ว กับสโมสรอองเช่ ได้มีโอกาสดวลกับนักเตะชื่อดังระดับโลกอย่างทางชลาตัน อิบราฮิโมวิช เตียโกซิลวา ดาวิดบรุย และก็เอสันคาวานี่มาแล้วกันอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าได้ประมาทเขาเด็ดขาดครับ คนนี้มีดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับชนาธิปดังไกลถึงยุโรปกำลังจะเจอการแข่งขันระดับพรีเมียม โดยการที่ทางสื่อยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะฮะหรือว่า ESPN รายงานข่าวสตาร์ทีมชาติไทยย้ายสู่ทีมเจลีกคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้ ซึ่งทางชนาธิปสงกสินอายุ 28 ปีการย้ายทีมของเขาไปยังคาวาซากิฟรอนตาเล่จะทำให้เขากลับสู่การแข่งขันระดับพรีเมียมของเอเชียในครั้งนี้โดยมีทีมแชมป์จากทาง J1 นะฮะที่เข้ารอบแบบอัตโนมัติเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม AFC Champions League ในปีนี้อย่างทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ซึ่งทางชนาธิปลงเล่นเป็นครั้งสุดท้ายของรายการนี้ตั้งแต่ปี 2560 แล้วซึ่งเขาได้แสดงความอัจฉริยะของเขาช่วยให้เมืองทองได้เล่นในรอบน็อกเอาท์ของรายการนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และก็ทำให้เขาได้ย้ายไปยังประเทศญี่ปุ่นซึ่งการย้ายทีมในครั้งนี้จะเป็นการนำความท้าทายครั้งใหม่มาให้กัปตันทีมชาติไทยในครั้งนี้ เขาเปลี่ยนจากการเป็นนักสู้กลางตารางคะแนนขึ้นมาเป็นนักสู้แถวหน้าของลีกญี่ปุ่นโดยคาวาซากิฟรอนตาเล่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นไปแล้ว 4 ครั้งจากทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุดและพวกเขาก็ต้องการประสบความสำเร็จในรายการนี้ซึ่งทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ตกรอบ ACL ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในฤดูกาลที่ผ่านมาถึงแม้พวกเขาจะถูกมองว่าเป็นทีมเต็งแชมป์ก็ตามที เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ZN ตีข่าวใหญ่คองวินท้าชิง 2 แข้งท็อปไทยในศึก AFF คัพในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ โดยกันนี้ยังไม่จบนะฮะเวียดนามเนี่ยสื่อยักษ์ใหญ่ของทางเวียดนามไซส์นิวรายงานข่าวใหญ่มาว่าคองวินได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในประวัติศาสตร์ AFF คัพในครั้งนี้ โดยหนังสือเวียดนามระบุเลยว่าอดีตกองหน้าของทางเลอคองวินนะฮะเป็นผู้เล่นเวียดนามเพียงคนเดียวในรายชื่อผู้เล่นดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ AFF คัพในครั้งนี้ซึ่งคองวินถือเป็นหนึ่งในสตาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลเวียดนามความสำเร็จของเขาตลอดจนช่วงเวลาที่เขาสร้างขึ้นนั้นมันช่างน่าทึ่งจริงนะซึ่งผู้จัดการทีม AFF นั้นเขียนถึงกองหน้าระดับตำนานทีมชาติเวียดนามในครั้งนี้ ซึ่งคองวินยิงไปทั้งหมด 15 ประตูในศึก AFF คัพและอยู่ในอันดับที่ 3 ในรายชื่อผู้เล่นที่ทำประตูได้มากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทัวร์นาเมนต์ซึ่งเขายิง 2 แฮตทริกในการเผชิญหน้ากัมพูชาปี 2004 และก็ลาวปี 2007 ในครั้งนี้ ซึ่งปี 2008 คองวินทำประตูได้นัดแรกและนัดสุดท้ายช่วยให้เวียดนามเอาชนะไทยด้วยสกอร์ 2-1 ช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเขาในเลกที่ 2 เป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บคองวินได้มงย้อนกลับเพื่อจะช่วยให้เวียดนามคว้าแชมป์ AFF ครับเป็นครั้งแรกในปี 2559 นั่นเอง โดยในรายชื่อผู้เล่นดีสุดในประวัติศาสตร์ AFF คัพนั้นประเทศไทยมีผู้เล่น 2 คนก็คือชนาธิป สรงกระสินธ์และก็ธีรศิลป์แดงดาส่วนที่เหลือคือนออารัมชาจากทางสิงคโปร์ซาฟิล ราฮิมจากมาเลเซียและก็บอมแบงโพมากัสจากทางอินโดนีเซียโดยชนาธิปคือผู้เข้าท้าชิงที่แข็งแกร่งที่สุดเขาได้รางวัล AFF 3 ครั้งมากที่สุดในรายการนี้และยังเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของการแข่งขันทั้ง 3 ครั้งเลยนะ สำหรับตอนนี้ผู้ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดก็คือชนาธิป สรงกระสินธ์อยู่ที่ 43.53% ตามมาด้วยอันดับ 2 คือเลอคองวิน 14.51% ซึ่งอยู่เหนือกว่าทางธีรศิลป์แดงดากองหน้าของไทยที่ได้รับอยู่ที่ 13.06% รั้งอันดับ 3 อยู่ในขณะนี้ซึ่งการโหวตยังคงดำเนินต่อไปอยู่ณเวลานี้ เป็นว่างานนี้ผมก็ถือว่ามาท้าชิงกับทางทีมชาติไทยนะฮะก็ดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าผลงานจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 13 มกราคม 2564 โดยใช้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ